เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนท นรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับเรื่องนี้ต้องคุยนะครับมาเจอกันในช่วงค่ำๆที่ดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับพรุ่งนี้ก็วันจันทร์และกลับไป สู้ชีวิตกับวันทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ วันอาทิตย์ช่วงค่ำๆนะครับให้ดูบอลกับแนทกล่อมนอนทุกท่านเหมือนเช่นเดิม นะหรือว่าอยู่กับท่านในช่วงค่ำๆนะครับวันหยุดแบบนี้นะครับเอาล่ะเรื่องราวที่น่าสนใจคลิปนี้ผมอยากชวนไปคุยเรื่องกองกลางนะครับ กลางตัวต่ำนี่แหละที่ตกเป็นข่าวนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ไปพูดถึงชื่อของแองเกโล สติลเลอร์ อดัม วอร์ตัน เอเลียต แอนเดอร์สัน คาร์ลอส บาเลบา 4 ชื่อนะครับที่คุยกันวนไปวนมาวนไปวนมาตลอดนะครับในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาคือตลาดมันก็ปิดนะครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ต้องพยายามหาอะไรเล่น เขาก็จะจับเรื่องราวของ4คนเนี้ย นะครับวนไปวนมาวนมาวนไปแต่เผอิญว่านักข่าวที่ชื่อว่าชอนคอนเนลลี่อยู่ดีๆเขาก็ระบุชื่อหนึ่งเข้ามาครับ ชื่อของชูอัลโกเมส มิดฟิลด์ของ Wolverhampton Wanderers นะครับชื่อนี้เนี่ย ถูกหยิบยกมาพูดคุยเหมือนกันนะครับว่า Manchester United ก็เล็งไว้เหมือนกันนะ เป็นกองกลางของ Wolves นะครับอายุตอนนี้อยู่ที่ 24 ปี ก็เป็นช่วงอายุการใช้งานที่โอ้โหวัยกำลัง peak คำว่าวัย peak นะครับผมต้องย้ำอีกทีไม่ได้แปลว่าฟอร์ม peak หรือว่าฟอร์มดีมากคำว่าวัยคือ อายุการใช้งาน นะครับเป็นนักเตะที่ อย่างน้อยเนี่ย 4-5 ปีสัญญาฉบับต่อไปถ้าคุณเซ็นเขาแล้วก็ ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรุนแรงเนี่ยคือคุณสามารถใช้เขาได้แบบยาวๆเลย นะครับแต่ว่านั่นก็คือสิ่งที่วูฟเขา คาดการไว้ล่วงหน้าเหมือนกัน เพราะถ้าสมมุติคุณดู สัญญานะครับที่วูฟเนี่ยทำไว้กับชูอัลโกเมส เขาเซ็นถึงปี 2030 แล้วสโมสรวูฟเนี่ยสามารถใช้ออปชั่นได้นะครับถึงปี 2031 ฉะนั้นหมายความว่าโอ้โห คือสัญญามันยาวอะ ถึง 5 ปีข้างหน้านะครับฉะนั้นทีมไหนก็ตามที่จะได้ตัวไปก็ เบื้องต้น จะต้องจ่ายเยอะหน่อย นะครับอ่ะอย่างที่เห็นในภาพนี้เลยครับ ค่าตัวที่คาดการไว้ของชูอัลโกเมสอยู่ที่ 40 ล้านยูโร แต่ทีเนี้ยสิ่งที่จะมาคุยกันต่อก็คือว่าคุณก็รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของวูฟในลีกไม่ปกตินะครับ 11 นัดแรกของวูฟเนี่ยเก็บได้เพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้น ฉะนั้นนี่คือจุดสำคัญ นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่า ชูอัลโกเมสกับเอเย่นของเขาเห็นว่าเฮ้ยไม่ไหวละ อยากย้าย นะครับเพื่ออนาคตอาชีพค้าแข้งของตัวเองคือมันก็มีครับนักเตะที่รู้สึกว่าตลาดหน้าหนาวมาถึงผมย้ายดีกว่า เพราะว่าคือสภาพของวูฟอันนี้ว่าตามตรงเอาแบบ ความเป็นไปได้ในเชิงปฏิบัติ การที่คุณเก็บได้ 2 คะแนนจาก 11 นัดเนี่ย คือคุณต้องอาศัยปาฏิหาริย์จริงๆ คุณถึงจะรอดนะครับ เพราะว่าเอาเป็นว่าแค่ชนะนัดแรกของลีกเนี่ย คุณยังทำไม่ได้เลยในซีซั่นนี้ อาการหนักมาก นะครับ แต่ว่า มันก็ไม่ได้ทำให้ ภาพโดยรวมของเจาโกเมสมันแย่นะ คือบางทีถ้าสมมติว่าเราดูแค่ว่า อ๋อ นักเตะวูฟ นักเตะนี้ตกชั้นเอามาทำไม ครับจริงๆมันก็มีทีมใหญ่หลายทีมที่ไปดึงนักเตะจากทีมนี้ตกชั้นมา ไปดึงนักเตะจากลีกเล็กมา แล้วก็ผลงานดีเอาตัวอย่างเช่นลิเวอร์พูล ครับตอนที่ไปดึงแอนดรูโรเบิร์ตสันมาเนี่ย ตอนนั้นก็ไม่ได้ดึงโรเบิร์ตสันมาจากทีมใหญ่ นะครับ หรือ จริงๆมันก็เกิดขึ้นหลายเคสครับก่อนหน้านี้ไล่เรียงกันก็ไม่หมด นะครับฉะนั้นการที่พวกเราจะบอกว่าเฮ้ยไปเอาทำไมนักเตะทีมเล็ก มันก็ไม่ใช่ครับ นักเตะจากทีมเล็ก ถ้าสมมติมันมีเพชรในนั้นอยู่นะครับ แล้วก็สมมติว่า ราคามันไม่ได้แพงมากนัก จุดเนี้ยก็น่าสนใจ นะครับ จุดที่อยากจะให้โฟกัสครับ จากภาพนี้นะครับของ FBref ก็คือการสกัดบอล นี่คือสิ่งที่เขาทำได้ดีมากนะครับ tackles 3.37 ครั้งต่อเกม คิดเป็นค่า percentile นะครับ หรือว่า เป็นเขาเรียกว่าไง สิ่งที่ทำได้อย่างโดดเด่นและต่อเนื่อง ถ้าสมมติว่าอิงกลุ่มนะครับ จะอยู่ที่ 96 จาก100 ใช้คำว่าเป็นสิ่งที่เขาทำได้โดดเด่นก็แล้วกัน นะครับขณะที่การจ่ายบอลขึ้นหน้า 72 การเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ 71 นะครับ แล้วก็จังหวะดวล1ต่อ1กับผู้ต่อสู้แล้วก็กินตัวได้อยู่ที่ 79 อันนี้ก็ถือว่าโอเค นะครับ เราพยายามจะเจาะไปดูสิ่งที่เขาทำได้ยิงประตูก็โอเคนะครับ 78 78 จาก100 การจ่ายบอลสั้นไม่มีปัญหา แต่ทีนี้น่าสนใจตรงนี้ครับ การจ่ายบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษอยู่ที่ 81 ทำได้ประมาณ 1 ครั้งต่อเกมโดยเฉลี่ย นะครับซึ่งโอเคมันอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ พอโอเค พอไหวอยู่ นะครับ แต่ว่าสิ่งที่โดดเด่นของชูอัลโกเมส ถ้าเอาให้ดูตรงนี้ก็คือเรื่องของการเล่นเกมรับล้วนๆครับ การเข้าสกัด ทั้งหมดต่อเกม การเอาชนะ นะครับ การสกัดบอลขออภัย การพยายามจะสกัดบอลแล้วเอาชนะคู่ต่อสู้ได้นะ 97 นะครับ หรือแม้แต่การเล่นเกมรับในแดนตัวเอง หรือว่าในแผงมิดฟิลด์ในการตัดบอลได้ การแย่งบอลในแผงมิดฟิลด์ 98 ในแดนตัวเอง 95 อาจจะไม่ได้ขึ้นไป press ฝั่งตรงข้ามเยอะนักนะครับ ฉะนั้นเนี่ย โอ้โห นี่เลยอยากจะให้ดู tackle and intercept อันนี้การเล่นเกมรับล้วนๆนะครับ 90 เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะ วิเคราะห์นักเตะแน่นอนครับ ถ้าสถิติดีๆ แต่ตาเนื้อยังไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเช่นเคสของแพทริกดอกู คุณก็จะบอก โอ้โหปะทะชนะเยอะสุดในลีก มี stat ต่างๆ มากาง แต่ก็จะมีพวกเราที่บอกว่า เฮ้ยมันดียังไง อย่าเอา stat มาอวยกันเลย เพราะภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้ดูดีเลยนะครับ ฉะนั้นนักเตะที่ตาเนื้อก็ดี แล้วก็ สถิติก็ดีเนี่ย อันเนี้ยมันเข้ากันได้แล้วก็ภาพรวมจากการที่ผมอาจจะได้ดูวูฟบ้างนะครับอาจจะไม่ได้ดูทุกเกมนะครับ สิ่งที่ผมว่าโกเมสทำได้ดีคือการสกัดบอลคุณลองนึกภาพว่านี่คือนักเตะตัวพลังงานที่แมนยูไนเต็ดกำลังต้องการตัวอยู่นะครับในช่วงวัยแค่ 24 ปี อายุยังไม่ได้เยอะมาก นะครับแล้วก็เนี่ย การพยายามเลี้ยงกินตัวคู่ต่อสู้ 79 เห็นไหมการพยายามกินตัว 89 สถิติในการเลี้ยงบอลหนีคู่ต่อสู้จังหวะแก้เพรสไม่ได้แย่ อาจจะไม่ได้ดีเวอร์วังอลังการ นะครับแต่ว่าการเลี้ยงบอลผ่านพลิกบอลผ่านด้วยความที่เป็นนักเตะบราซิเลียน ชอโกเมสก็ทำได้ดีอยู่ประมาณหนึ่ง นะครับแต่ว่าจุดที่โดดเด่นที่สุดก็คือเรื่องของการแย่งบอล ทีเนี้ยจริงๆผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ครับที่ดูบอลกับแนทเรานี่แหละว่าการดึงชอโกเมสมาถ้าสมมติว่าคุณสามารถกดราคา กับทาง วูฟเนี่ยให้ราคามันดู เบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะครับในกรณีที่ยังไงวูฟก็ตกชั้นเจาโกเมสอยากย้ายทีมแล้วก็วูฟไม่ได้มีอำนาจในการต่อรองเยอะ คุณอาจจะได้เข้ามาสมมตินะครับสมมติ30ถึง35อะไรอย่างเงี้ยนะครับ40อะไรอย่างเงี้ยคือนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่า สมมุติ คาเซมิโร่ไปละในช่วงซัมเมอร์ถ้าไปนะบรูโน่ นะครับคอบบี้เมนูอูกาเต้อย่างเงี้ย คือถ้าสมมติ3คนนี้ไป นะครับ4คนผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปกันกี่คนแต่มิดฟิลด์เรามีโอกาสที่จะแบบโอ้โหพลิกโฉมไปเลยอะในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ถ้าคุณได้มิดฟิลด์ตัวตัดเกมอย่างโชโกเมสที่ราคาเบากว่าคาร์ลอสบาเลบา คือผมเข้าใจว่าคาร์ลอสบาเลบาต้องการย้ายมาแมนยูไนเต็ดนะครับ แต่ว่าคือถ้าไบรตันเขาไม่ปล่อยแล้วก็ราคาสูงขนาดนี้ก็ยากเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็ต้องมาดูฝั่งของวูฟด้วยนะ คือถ้าสมมติวูฟปาฏิหาริย์รอดตกชั้นผมว่าจบแต่ถ้าเกิดวูฟตกชั้นเนี่ยยังไงผมว่าจอโกเมสก็ต้องผลักดันให้เกิดการย้ายทีมขึ้น มีนักวิเคราะห์เขาก็เอามาเทียบกับทางเอเลียต แอนเดอร์สันเหมือนกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่แอนเดอร์สันทำได้ดีกว่าคือการจ่ายบอล ขึ้นหน้าแต่ว่าสิ่งที่จอโกเมสทำได้ดีกว่าคือเรื่องของการแย่งบอลและการเข้าปะทะ ครับส่วนตรงนี้หมายความว่าอะไรคือถ้าคุณจะเอาแอนเดอร์สันมาเลยแน่นอนครับแอนเดอร์สันทำให้คุณได้หลายอย่าง แย่งบอลก็ได้พลิกบอลก็ได้จ่ายบอลก็โอเคแต่คำถามคือราคา Forest จะตั้งเอเลียตแอนเดอร์สันในราคาเท่าไหร่ นะครับนี่คือจุดที่ผมรู้สึกว่า มันน่าจะไม่ง่ายสำหรับดีลนี้นะครับฉะนั้นถ้าคุณได้ตัว ตัดเกมอย่างโจโกเมสเข้ามาที่เป็นพลังงาน อีกคนนึงคุณจะเอาสายจ่ายบอลคุณจะไปเลือกแองเกโลซิลเลอร์คุณจะเลือกอดัมวอลตันอันนี้ก็สุดแล้วแต่เพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะไม่ได้เอเลียตแอนเดอร์สันแต่ถ้าคุณเลือกแอนเดอร์สันคุณก็จะได้สายพลังงานเข้ามาอีกตัวหนึ่งคุณก็หาตัว จ่ายฉมังฉมังสักคนหนึ่งก็ค่อยมาว่ากันอีกที นะครับซึ่งนั่นแหละครับภาพรวมมันก็อยู่ตรงนี้นะครับสร้างโอกาสได้บ้างจังหวะเลี้ยงบอลกินตัวคู่ต่อสู้ทำได้นะครับแล้วก็โดดเด่นที่เรื่องของการแย่งบอลสกัดบอลซีซั่นนี้เนี่ยชอโกเมสแย่งบอลคืนกลับมาให้กับวูฟได้50ครั้ง นะครับสถิติแบบนี้ผมต้องใช้คำว่า โอ้โหเอาแค่อยู่กับวูฟแล้วตัวเลขขนาดนี้ก็สุดยอดมากแล้วนะครับฉะนั้นไม่แปลกอะไรที่เขาจะ <laughs> มีโอกาสอยู่กับวูฟไม่นาน นะครับขณะเดียวกันฟาฮัดฮามิดนะครับนักวิเคราะห์ จาก totalapex.sport.com เนี่ยเขาก็พูดถึง ชาโกเมสเหมือนกันว่าเหมาะสมกับรูเบน อโมริมอย่างไร นะครับแย่งบอลกลับคืนมาเร็ว นะครับแล้วก็ลำเลียงบอลขึ้นหน้าด้วยการมีเป้าหมายที่ชัดเจน เป็นนักเตะที่ไม่ใช่ว่าจะสักแต่จ่ายบอลยาวเท่ๆ เขาเป็นคนที่แย่งบอลคืนกลับมาให้ทีมได้นะครับพาบอลไปข้างหน้าด้วยความดุดัน และขณะเดียวกันจุดสำคัญก็คือการทำหน้าที่ตามที่โค้ชสั่ง นะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำ dirty work อะ dirty work คือพร้อมที่จะ ทำงานปัดกวาดเช็ดถูหรือว่าเป็นเด็กยกเปียโนนะครับแล้วแต่ที่หลายท่านจะเข้าใจคือเป็นนักเตะที่ยอมปิดทองหลังพระเพื่อให้ทีม แย่งบอลกลับมาให้ได้แล้วเขาก็พูดถึงจุดจุดหนึ่งที่โกเมสมีอยู่แล้วก็คือประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก เพราะท้ายที่สุดเนี่ยเขา ย้ายมาจากวูฟในปี 2023 แล้วก็อยู่ในพรีเมียร์ลีกอย่างน้อยตอนนี้ก็ 2 ปีแล้ว นะครับแล้วเขาก็มองว่านี่แหละช่วงเดือนมกราถ้าสมมติว่าตัวนักเตะอยากย้ายจริงๆ นะครับแล้วดันให้มีการ คุยดีลกันเกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับก็มีโอกาสเหมือนกันและอย่างน้อยแมนยูไนเต็ดก็จะได้ตัวพลังงานมาเพิ่มเลยในช่วงมกราคมนะครับซึ่งจุดเนี้ยบางท่านบอกว่าเฮ้ยงั้นเอาโกเมสแล้วแบบนี้ก็จะไม่ได้แอนเดอร์สันวอร์ตันสตีเลอร์ บาเลบ้าก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าผมว่าอย่างที่คุยกันไปแมนยูไนเต็ด เราวางแผนที่จะดึง ผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์มามากกว่า1คนอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องว่ากันตามตรงแบบนี้ นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีการวางแผนใน squad ที่ชัดเจน กองกลางคนไหนจะไปบ้าง ใครย้ายออกใครย้ายเข้านะครับใครจะอยู่ใครจะไปและเรื่องของงบประมาณก็สำคัญ นะครับว่าถ้าสมมติว่าไปดึงชอโกเมสมาในช่วงตลาดเดือนมกราคมเราจะเหลือเงิน ในช่วงตลาด หน้าร้อนเนี่ยเท่าไหร่กันนะครับจุดนี้ก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ช่วงท้ายนะครับ ต่อให้เราจะได้ชอโกเมสมาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า เราสามารถไปหยิบเอาอาราบัสแบบซองมาได้นะครับ อันนี้ฝากไว้สำหรับพรุ่งนี้เช้าด้วยนะครับเผื่อท่านใดมาชมคลิปนี้ตอนเช้านะครับArabus Speed นะครับแบบซองนะ 3 in 1 มี 2 รสชาตินะครับ Original หอมนุ่มกลมกล่อมแล้วก็เอสเปรสโซ่หอมเข้มเต็มรสกาแฟแพ็ค30 ซองคุ้มค่าราคาโดนใจแพ็คละ 99 บาทนะครับหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Lotus Big C CJ mall Jiffy แล้วก็ร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศนะครับขอบคุณอาราบัสมาด้วยนะครับ โอเค ย้ำอีกครั้งพรุ่งนี้ผมอาจจะมาคลิปช่วงเช้านะครับแล้วก็ ช่วงค่ำกับ ช่วงเช้าวันอังคารผมอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าต้องเตรียมบรรยายเกม ที่ Monomax นะครับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเยอรมนีกับสโลวาเกียก็เป็นงานที่ตั้งใจมากๆนะครับอยากจะทำให้ดี นะครับก็ฝากไปรับชมกันได้สำหรับท่านใดก็ตามที่นอนดึก <laughs> หรือว่าใช้ชีวิตช่วงกลางคืนนะครับประมาณนี้ครับอ่ะคิดเห็นอย่างไรกับชูเอาโกเมสแล้วผมก็ลืมพูดทุกทีเลยนะครับ จริงๆอ่ะควรจะพูดทุกต้นคลิปแต่ว่าโอเคไม่เป็นไร ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> ดูมาถึงตรงนี้อย่างน้อยจะชอบไม่ชอบผมไม่เป็นไรฝากให้กำลังใจด้วยการกดไลค์คลิปนี้สักคนละหนึ่งครั้งจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับเห็นด้วยไหมกับการดึงจอโกเมสก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เต็มที่เลยครับ